ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า เข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับวันนี้เอแสงทองส่องทางมาพร้อมกับเหรียญหนึ่งบาท พญาครุฑนะครับซึ่งเอาละนะครับเป็น นิมิตหมายที่ดีสำหรับพี่น้องใครมีเหรียญพญาครุฑนะครับ ใครมีเหรียญพญาครุฑที่เป็นแบบนี้เป็นแบบปกตินี่เองอ่ะฟังเอาไว้นะครับใครมีเหรียญพญาครุฑปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเหรียญปกติไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับอยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเรานะครับพี่น้องรับเยอะมากนะครับรับเยอะมากสำหรับเหรียญพญาครุฑ ซึ่งจะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับข้อมูลกันนะครับพี่น้องก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามกันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับรูปกระดิ่งสั่น นะครับเวลาคลิปใหม่ๆออกมาท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองเนาะ เอาละ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับข้อมูลพร้อมๆกันได้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่สามเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่เก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา เหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑ นะครับพี่น้อง ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่หลายๆคนนั้น สืบเสาะหาเช่นเดียวกันมีหลายๆพื้นที่มีหลายๆท่านที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในราคาหลักร้อย แต่แบบไหนล่ะที่เขาซื้อขายกันในราคาหลักพัน ก็มีเช่นเดียวกันนะครับในราคาหลักพัน อาจจะอยู่นะครับล่าสุดที่เห็นซื้อขายกันอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน บาทสำหรับเหรียญพญาครุฑนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาประกาศรับซื้อเหรียญพญาครุฑแบบนั้นนะครับแต่เรา จะขอรับเหรียญพญาครุฑที่เป็นแบบปกติ และก็มีสภาพที่พอสวยงาม นะครับพี่น้องฟังนะครับ เป็นเหรียญพญาครุฑชนิดราคาหนึ่งบาท ที่มีสภาพที่สวยงาม นะครับควรค่าแก่การเก็บสะสม มีหลายๆคนก็ออกมาเทขายกันค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑ เนื่องจากว่าการผลิตของปีพศนี้นะครับเหรียญพญาครุฑเนี่ยมีหลายๆคนนะครับถือเคล็ดบางคนเดินทางไปไหนใกล้ไกลเอาเหรียญพญาครุฑเนี่ยใส่กระเป๋าติดเนื้อติดตัวไปนะครับ เพราะว่าเขามีความเชื่อในเรื่องแก้คุณไสยต่างๆคุณผีคุณคนต่างๆนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑไม่จำเป็นต้องไปปลุกเสกอะไรไม่จำเป็นต้องไปปลุกเสกอะไรเพราะว่าเหรียญพญาครุฑด้านหน้าก็เป็นรัชกาลที่เก้านะครับพี่น้อง อ่าเป็นพ่อหลวงของเรานั่นเองนะครับส่วนด้านหลังเป็นพญาครุฑที่พร้อมที่จะขย่ำทุกอย่างนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพญาครุฑที่ทรงอำนาจ นะครับพี่น้องสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นลักษณะครุฑที่มีพลังอำนาจที่สุด ดังนั้นความเชื่อของคนก็เลยมีมากนั่นเองเนาะส่วนวันนี้นะครับ เหรียญพญาครุฑชนิดราคาหนึ่งบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้านหน้านะครับเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญกระสาบคิวโปนิเกิล ด้านหลังเป็นขุดพร่าตรงนะครับเป็นขุดพร่าตรงปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดรัฐบาลไทยนะครับด้านล่างก็จะมีหนึ่งบาท นะครับซึ่งเหรียญปีพศนี้เขาผลิตออกมาถือได้ว่าเยอะมากๆนะครับพี่น้องผลิตออกมาถึงสองร้อยสี่สิบแปดล้าน เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเหรียญด้วยกัน นะครับนี่คือยอดการผลิตนะครับแต่ส่วน ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี เราก็คงจะหายากเต็มประดังแล้วล่ะนะครับสำหรับเหรียญ พญาครุฑปีพศนี้นะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับแต่ที่แสงทองสองทางเห็นซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดโดยทั่วไปเนาะเป็นบางแห่งนะครับบางที่อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถึงแม้เหรียญจะผ่านการใช้งานนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอ้ก็ถือว่าแรงพอได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คลิปนี้ คลิปนี้นะครับแสงทองสองทางเปิดรับอยู่ที่ จำนวน ทั้งสิ้นห้าร้อยเหรียญ นะครับ เปิดรับอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญสำหรับเหรียญปีพศนี้ นะครับใครที่ ทันนะครับใครที่ทัน ก็สามารถ แลกเปลี่ยนได้นะครับพี่น้องแต่จำกัดอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับจำกัดอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้น นะครับพี่น้องจะไม่รับเกินต่อคนนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญต่อคนนะครับเพื่อที่จะกระจายให้กับพี่ๆน้องๆคนที่เขาอยากจะ แลกเปลี่ยนบ้างนะครับเหรียญปีพศนี้ถ้าเกิดมันจะมีอยู่สองระดับด้วยกันเนาะที่ ผ่านการใช้งานแล้วนะครับระดับแรกก็คือระดับแบบนี้นะครับพี่น้องพี่น้องจะเห็นแบบนี้ นี่คือระดับที่ถือว่ามีความสึกหรอค่อนข้างเยอะ นะครับ ถือว่าสึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องดูจากลวดลายพระบรมรูปได้เลยนะครับแทบจะไม่มีลวดลายอะไร นี่คือระดับหนึ่งนะครับถ้าอยู่ในระดับประมาณนี้ อยู่ในระดับประมาณนี้แสงทองสองทางให้อยู่ที่เหรียญละแปดบาท นะครับเหรียญละแปดบาทสำหรับเหรียญ พญาครุฑที่มีความสึกหรอแบบนี้นะครับและอีกแบบหนึ่ง ระดับหนึ่งก็คือระดับนี้ นะครับ ระดับนี้ ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีนะครับในระดับนี้ แสงทองสองทางยินดีให้อยู่ที่เหรียญละยี่สิบห้าบาท นะครับพี่น้อง แบบนี้ได้ในราคาเหรียญละยี่สิบห้าบาท นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดมี แบบนี้ แสงทองสองทางให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท นะครับแบบนี้นะจับแบบนี้หมุนแบบนี้พญาครุฑหันหัวขึ้นตรงนะครับ พระยาครุฑหันหัวขึ้นตรงนะครับฝั่งนี้หันหัวขึ้นหมุนแบบนี้พญาครุฑหันหัวขึ้นเหมือนกันให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท นะครับ มีอยู่สามราคานะครับแปดบาท นะครับแปดบาท ยี่สิบห้าบาทนะครับยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท และก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑใครต้องการแบ่งปันให้กับทางช่องแสงทองสองทางก็สามารถ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามซะนะครับเพราะว่าคลิปหน้าจะเป็นเหรียญที่ทุกคนนั้นใครๆก็มีนะครับจะให้ในราคาที่สวยงามนะครับและก็โควต้าของแต่ละคนนะครับ รับแต่ละคนนั้นถือว่าเยอะมากนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ